มาถึงช่วงนี้ครับข่าวลูกทุ่งอยู่กับเจ้าชายลูกทุ่งตลอดกาลครับพี่ก๊อตจักรพันธ์สวัสดีครับ ต้องบอกว่าคิดถึงจริง ๆ เลยคิดถึงมากๆวันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่าแฟนๆที่มารุมร้องดูรายการเราวันนี้เป็นพันๆคนเลยพี่ก๊อต
ครับผม ครับก็
แล้วก็วันนี้มาด้วยความคิดถึงจริงๆ
เพราะว่าวันนี้ทุกคนตั้งใจมาร่วมงานวันคล้ายวันเกิดของครูชลธี ธารทองนะครับในครบรอบ
ครับ
77 ปี
ครับ
ก็ศิลปินมากันเพียบเลยนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของลูกศิษย์ลูกหาด้วยครับ
ใช่ครับพี่ก๊อตครับหายไปไหนมาครับหลายคนคิดถึงบอกว่าไปพักผ่อนพักใจที่ริมทะเลขนาดนั้นเลย
ครับ มันไม่ได้พักใจอยู่บ้านครับ
เอาอยู่บ้านนะฮะ
นั่นคือที่บ้าน
ที่บ้านที่ริมทะเล
ครับผมก็อยู่บ้านหลังนี้มา 5-6 ปีแล้วครับ
ครับผม
ก็ทุกครั้งที่ว่างก็จะกลับไปเหมือนชาร์จแบตเตอรี่หน่อย
อืม
คือเป็นคนไม่ค่อยเดินทางไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่ก็อยู่บ้านส่วนใหญ่แล้วก็อยู่กับทะเล เดินเล่นตัดต้นไม้อะไรเงี้ยครับสนุกดี
เห็นบอกว่าเวลาไปอยู่ที่นู่นเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าได้ชาร์จไฟได้ชาร์จพลังได้ไปคิดงาน
ครับ
นะครับส่วนใหญ่งานโชว์ของพี่ก๊อตจะคิดจากบ้านหลังนี้ซะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็จะมีทีมงานไปแล้วก็ไปนั่งพูดคุยกันว่าเราจะทำอะไรกันดีปีนี้จะมีโชว์แบบไหนจะมีอัลบั้มไหมจะไปไหนกันบ้างอะไรเงี้ยก็มันเป็นเหมือนมาพักผ่อนกันนะครับเป็นบ้านพักผ่อนครับ
นะครับแต่พี่ก๊อตเองก็มี Facebook นะแล้วก็ทุกคนก็
ครับ
follow ตามกันเยอะเลยสำหรับแฟนคลับ
ก็รับเท่าที่รับได้เต็มจำนวนพอดีก็เป็นการเหมือนใกล้ชิดกันมากขึ้นเพราะว่าเวลาเขาไม่ได้เจอตัวเราเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะโพสต์ข้อความคิดถึงผ่านทาง
อืม
Facebook แล้วก็
ครับ
ฝากทาง Message Inbox นะครับแล้วก็ คนที่เป็นแฟนเพลงของเราที่อายุเยอะๆหน่อยนะครับที่แบบวัย 50-60 ขึ้นไปที่ไม่เคยเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยก็จะหัดเล่นแล้วก็มีการทักทายเข้ามาอะไรเงี้ยครับ
เออ อ๋อเหรอฮะ
ก็น่ารักดีครับ
มีแฟนแบบอายุ60กว่าๆเลย
ใช่ใช่ก็ให้ลูกหลานสมัครให้
เอาสมัครให้แล้วก็คุยกับพี่ก๊อตทางผ่านทางนี้
ใช่ใช่ใช่
นะฮะแล้วได้เห็นอย่างหนึ่งนะครับเวลาพี่ก๊อตแบบมี feeling สบายๆอยู่ริมชายหาดเนี่ยเราจะเห็นพี่ก๊อตในมุมบางอย่างที่แบบเราไม่เคยได้เห็น
ก็มันอยู่บ้านนะก็พยายามพอทุกคนทักเข้ามาว่าเป็นยังไงสบายดีอยากเห็นก็ต้องมีการแอบไปว่าบางทีในสภาพที่เราให้แฟนๆเห็นอาจจะไม่ได้พร้อมมากแต่ก็ไม่เป็นไรเห็นไปเถอะเดี๋ยวก็ถึงตอนหน้าทำงานเดี๋ยวก็ดูดีเองอ่ะเพราะตอนที่พักเราจะกินเต็มที่เลย
นะอยู่บ้าน จะกินเต็มที่เลย
มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ขับรถไปหาซื้อของกินอร่อยอร่อยแถวๆนั้นอะไรเงี้ยครับครับ
นะครับถามนิดนึงครับพี่ก๊อตครับชุดนี้ล่าสุดนะครับผลงานต่อไปในศักราช57เนี่ย
ครับ
จะเป็นการครบรอบ10ปีเห็นบอกว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษกับแกรมมี่โกลด์ที่พี่ตีเนี่ยบอกว่าเป็น10ปีของหัวแก้วหัวแหวนด้วย20ปีแล้วเหรอฮะ
20 ปีฮะ 20 ปีหัวแก้วแหวนแล้วครับนานมากนานมากแก่ชราไปตามๆกันตามๆกันแล้ว
โอ้ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ ย้อนกลับไป20ปีจะถึงวันนั้นถึงวันนี้หัวแก้วหัวแหวนยังคงเป็นเพลงที่พี่ก๊อตมีคนถามถึงอยู่ตลอดเวลา
ครับ ก็มันเป็นอัลบั้มแห่งความภูมิใจนะครับเป็นโปรเจกต์งานแห่งความภูมิใจของก๊อตซึ่งก๊อตได้ทำกับทางแกรมมี่แล้วก็ถือว่าเป็นการทำให้แฟนเพลงรู้จักเรา
ครับ
ในกลุ่มจำนวนมากๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในอาชีพการเป็นนักร้องก็ว่าได้เลยถือว่าเป็นตำนานบทหนึ่งของชีวิตตัวเองแล้วก็ในวงการเพลงเหมือนกันนะครับครับครับ
ครับ ครับ นะจึงถือได้ว่าการครบรอบ 20 ปีในครั้งนี้ต้องมีโปรเจกต์พิเศษมาคืนกำไรขอบคุณแฟนๆด้วย
ครับ
นะครับพอที่จะแง้มๆให้เราได้ทราบไหมครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการเหมือนครบรอบ 20 ปีแล้วก็เป็นการเหมือน เป็นบันทึกแห่งความภาคภูมิใจคือจะเป็นอัลบั้มพิเศษขึ้นมาก็คือหัวแก้วแหวนภาคพิเศษ
ภาพพิเศษ
ซึ่งจะเป็นเพลงก็วันนี้ที่มา งานของครูชลธีธารทองเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเรา
ครับ
ได้รับความไว้วางใจจากครูให้ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์เพลงให้
ฮะ
ลิขสิทธิ์เพลงของครูซึ่งก็มีเพลงของครูมากมายที่เอามาให้ร้องนะครับแล้วก็ได้คัดเลือกไว้แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็รวมกับครูเพลงท่านอื่นด้วยนะครับ
ครับ
ก็จะมีออกมาประมาณสัก 2-3 อัลบั้มอะไรเงี้ยครับครับ
นะครับได้มีการคัดเพลงยังไงบ้างไหมครับพี่ก๊อต
ก็พยายามคัดให้มันเป็นเพลงฮิตในอดีตเป็นเพลงที่ทุกคนเคยประทับใจคือง่ายมากเลยแล้วก็เป็นเพลงที่เคยดังในอดีตแล้วก็ คนส่วนใหญ่รู้จักแล้วสามารถที่เวลาที่เราร้องเนี่ยเขาสามารถร้องตามเราได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับนะฮะสุดท้ายครับให้พี่ก๊อตได้ฝากความคิดถึงไปถึงแฟนๆที่ชม
ครับ
Spring News อยู่และข่าวลูกทุ่งอยู่ขณะนี้ครับ
ก็ ก็คงจะขอบคุณสำหรับความรักที่ให้กันเสมอมานะครับแล้วก็คอยติดตามถึงแม้ว่าตัวเราจะไม่ได้ไปออกคอนเสิร์ตไม่ได้ไป อยู่หน้าทีวีอะไรเงี้ยครับแต่ทุกคนก็ยังฝากความคิดถึงมาเสมอมันก็ทำให้เราโอ้อยู่เฉยๆไม่ได้เราต้องออกมาเจอกันหน่อยแล้วไม่งั้นเดี๋ยวคงอกแตกตายกันไปข้างคิดถึงกันตายแล้วเราก็คิดถึงแฟนเพลงเหมือนกันคิดถึงเวทีคิดถึง
ครับ ครับ
การร้องเพลงการแสดงแล้วก็แฟนๆก็อยากเห็นเราแสดงด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นแรงผลักดันให้เราลุกมาทำงานอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่นะครับแล้วตอนนี้ก็กลับมารับงานโชว์แล้วตามปกติ
ครับ
อลังการกว่าเดิม
ครับ
แล้วก็คุณภาพเข้มข้นมากกว่าเดิมวันนี้ขอบคุณมากๆครับเจ้าชายลูกทุ่งตลอดกาล
ครับ ครับ
พี่ก๊อตจักรพันธ์คอนบุรีธีรโชติขอบคุณมากๆครับ ซึ่งถือได้ว่าสุนารีราชสีมาเนี่ยนะครับเป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งครับที่เป็นศิษย์รักของครูชลธีธารทองก็ว่าได้นะครับในสมัยที่ครูชลธีเนี่ยนะครับได้ไปเป็นคณะกรรมการในการตัดสินนะครับครูการประกวดนะครับในรายการชุมทางคนเด่นก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ครูชลธีธารทองนะครับได้เจอกับเพชรเม็ดงามเม็ดนี้นะครับและขณะนี้นะครับครูชลธีก็เตรียมตัวจะมาเรียกว่ามารับลูกศิษย์คนนี้ลงจากเวทีนะครับถือได้ว่าเป็นศิษย์เอกของครูชลธีธารทองนะครับขณะนี้ครับครูชลธีสวัสดีครับครูครับกำลังจะมารับลูกศิษย์เอกลงจากเวทีครับครู
อ๋อ
พี่สุบอกว่ายังไม่ได้คุยกับครูอย่างเป็นทางการเลยเมื่อกี้แค่สวัสดีกันเฉยๆ
เขามีคิวจะต้องไปพิษณุโลกด่วน
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะขอคุยกันตรงนี้ประมาณสักสั้นๆนะครับมีความในใจที่อยากจะบอกกับครูด้วย
ก็เลย เออได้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 
นะครับ สุนารีวันนี้เป็นเพชรเม็ดงามที่เจิดจรัสมากๆครับ
อ่าจริงๆแล้ว จริงๆแล้วมีหลายคนฟังหูไม่ถึงแต่วันนี้ผมเป็นคนฟังหูถึง
กราบครูเลยครับพี่สุ โอ้
ขอบใจมากๆเลย
เป็นไงครับ
ขอบใจมากๆ
วันนี้ให้พูดความในใจอยากจะบอกกับอะไรกับครูบ้างวันนี้
ก็ครูก็เหมือนพ่อคนหนึ่งซึ่ง ถ้าไม่มีชลธีธารทองก็ไม่มีสุนารีราชสีมาแน่นอน เพราะว่า ตอนที่ประกวดชุดทางคนเด็ก มีครูยืนข้างหนู
ครับ
ฉันประกาศว่าใครจะปั้นคนอื่นแทนแต่ชลธีจะปั้นเด็กคนนี้เอง
ค่ะ
นี่
ไม่มีใครกล้ารับท้า
ครับ
ค่ะ
วันที่ครูได้เขียนเพลงครั้งแรกให้กับสุนารีเพลงแรกที่ครูเขียนให้คือเพลง
ลาโคราช
ลาโคราชลาโคราช
ลาโครา
ร้องแก้กับ พี่แสนสุขแดนดำเนิน
อันนั้นไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แต่มาชุดที่สองเนี่ยมือถือไม้
กลับโคราช
มือถือไมค์
กลับโคราชก่อนค่ะอาจารย์ มือถือไมค์ไฟสองหน้านี่มาตอนอยู่ชัวร์ออดิโอนะคะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับแต่ว่าที่แน่ๆเลยเพลงที่ครูเขียนมาจากชีวิตของพี่สุเลยก็คือความจนเรื้อรัง
ความจนเรื้อรัง
ความจนเรื้อรังชีวิ
เป็นยังไงบ้างครับเห็นตอนนั้นสุนารีได้ร้องเอา
ต
โอ้
ไว้
ครูบอกว่าอีหนู ครูสร้างนักร้องมาเนี่ยมันต้องมีเพลงที่เป็นชีวิตของนักร้องคนนั้นๆเองเราเองลองเล่าชีวิตเองให้ครูฟังซิเราก็เล่าให้ฟังแล้วครูก็เขียนออกมา จากถิ่นเดิมโคราชบ้านเอง หนีความเซ็งและความเศร้าโบกบินข้ามฟ้าป่าเขา เข้ามากทม หอบความสาวเข้าเมืองคอนกรีตทิ้งอดีตไว้ที่ไร่ปอ แม่และน้องคงรอน้ำตาคลอค่ำเช้า
เป็นไงครับครูครับ
เพลงที่ตรงกับความ
ครับ
ชีวิตเขาอ่ะ
เขียนอยู่นานนะครับสำหรับเพลงนี้ เขียนอยู่นานไหมครับครูเพลงนี้
ไม่นานเลยเพราะว่าพอเขาบอกปั๊บว่าไฟเกิดเลย
ไปเกิดเลย
ไฟเกิดเลย
ครับกับลูกศิษย์คนนี้ต้องบอกว่าเป็นเพชรที่เป็นเพชรจริงๆของวงการครูภูมิใจขนาดไหน
อันนี้โคตรอันนี้ไม่ใช่เพชรอันนี้โคตรเพชร
โคตรเพชรเลยนะครับ
โคตรเพชรเพราะว่า มันยืนมาแล้วระยะกี่ปีแล้วลูก กี่ปีแล้ว
31 ปีแล้วค่ะ 30
31 ปี
31 ปีแล้ว
ปี
แล้วเขาจะยืนต่อไปอีกยาว
ครับ
ผมอยากให้นักร้องรุ่นหลังมาเอาตัวอย่าง นักร้องลูกศิษย์กับผมคนนี้
ครับ
นะมันเป็นกระจกที่ดีของเด็กรุ่นหลังแต่ว่าผมไม่เห็นมีใครมันเดินตามสักคน
ครับ
มันถึงได้แย่
ครับ
นี่เขาเลยยืนอยู่ได้ยังไง
นี่ยังไงก็เป็นเพชรแท้ของวงการสุดท้ายครับอยากจะให้พี่สุอวยพรครูในวันคล้ายวันเกิด77ปีวันนี้หน่อยครับ
ค่ะก็ขออวยพรให้ครูมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักแต่งเพลงอีกหลายๆท่านที่กำลังเหนื่อยอยู่ในขณะนี้ถือว่าครู เป็น ทัพ เป็นแม่ทัพ นะคะ ที่นำรบและออกรบนะตอนนี้ครูชนะแล้วและยังเป็นความหวังให้กับ
ครูชนะก็คือลูกทุ่งชนะ
ค่ะ
ลูกทุ่งชนะ
อีกหลายๆคนนะคะอยากเป็นกำลังใจให้กับครูเพลงหลายๆคนด้วยอยากให้ครูสุขภาพแข็งแรงอยู่กับ
โอเค จ้าขอบใจลูกครับ
พวกเราไปนานๆนะครูนะคะ
เดินทางไปนั่นโชคดีนะลูกโชคดีนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขับรถดีๆขับรถเองเปล่า
ครับเอง
ครับ
วายต้องให้รีบไปไม่งั้นเดี๋ยว
ต้องให้รีบไปเพราะเดี๋ยวไปงานแล้วต่อขอบคุณมากครับพี่สุครับขอบคุณค่ะขอบคุณครูชลธีครับ
ไปขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีลูก
จากที่เราได้พูดคุยกับสุนารีราชสีมานะครับได้แสดงความรู้สึกนะครับกับการเป็นศิษย์ของครูชลธีธารทองมาถึงอีกหนึ่งครูครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นครูสอนแดนเซอร์จะมาพูดคุยกันกับเราในมุมมองที่ครูนะครับและ ครูชลธีธารทองนะครับเคยได้ร่วมงานกันนะครับโดยเฉพาะในรายการชิงช้าสวรรค์นะครับครูเทียมชุติเดชทองอยู่สวัสดีครับครูคร
ครับ สวัสดีครับสัวัสดีครับเยอะ
บ ครูเทียมเจอครูชลธีในรายการชิงช้าสวรรค์ไปตัดสินอะไรกันหลายเวที
ฮะ ครับ ก็8 ปี
8 ปีแล้วเป็นยังไงบ้าง
ถ้าสนิทกันนี่คือ8 ปี
8 ปี
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะเราคงเข้าไม่ถึงครูเพราะว่าโดยศิลปินแห่งชาติเนาะไม่ใช่จะเจอตรงไหนก็ได้ไง
ฮะ ฮะ อืม
แต่เวลาเรามาทำงานร่วมกันในการชิงช้าสวรรค์เนี่ยก็จะเจอกันวันหนึ่งเกือบ10 ชั่วโมง
โอ
ค้ือพอเบรกดาวพอเบรกปั๊บก็ต้องอยู่ด้วยกันก็ต้องกินข้าวก็ต้องแต่ก็อายุเยอะกันก็นอนเนาะ
ฮะ
เวลาไปรายการบางทีคนขับรถขับไปแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็มีคนขับรถรับฉะนั้นเพื่อนคุยที่ดีก็ต้องเป็นเราก็ยอมลดตัวที่มาเป็นเพื่อนเราด้วย
อืม ฮะ อ๋อ เพราะเหรอครูชลธี
ใช่
เวลาคุยกันเนี่ยส่วนใหญ่ในมุมมองของครูกับครูเนี่ยคุยอะไรกัน
จริงๆเราเป็นคนที่เก่งบารมีครูชลธีมากเพราะว่าเขาโอ้
ฮะ เป็นศิลปินแห่งชาตินะเอาดูด้วยเหรอ
ศิลปินแห่งชาติแล้วดุด้วยนะ ดุด้วย
จริงเหรอครูดุเหรอ
แต่ฉันเนี่ยพอแย่อะไรบ้างเนี่ยเพราะเราเด็กเนาะ
ฮะ
เวลาเราคุยเราก็คุย step ของเด็กๆของเรา
อ่า
เราก็จะพาแกคุยในเรื่องราวของเราแต่พอดีบางครั้งเนี่ยครูจะมีมุมหนึ่งซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติบางครั้งเราก้าวไปเยอะก็ไม่ได้
อืม อืม อ๋อ
มันก็น่านะคือแบบว่า
มันก็จะมีแบบว่าเหมือนเกินล้ำเส้นไปอย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่ก็ต้องอยู่ในว่าคุยด้วยความเคารพ
ครับ
จะแหย่ได้มั่งก็เหมือนแหย่คุณตาแหย่คุณปู่อะไรอย่างนี้มากกว่าโดยวายุของท่านเราก็จะอยู่ในประมาณหนึ่งฉะนั้นวันนี้ดีใจนะได้มางานของท่านเนี่ยแต่ก็บอกว่าโหรถติดเยอะมากข้างนอก
อืม ครับ ฮะ
ก็ยังไงก็ได้มา
ฮะ
ส่วนว่าจะได้ขึ้นร้องทั้ง 4-5 เพลงไหมนั่นก็เรื่องหนึ่ง
อาจจะต้องได้ขึ้นร้องอยู่แล้ววันนี้ครูเอาอามาเอาภูผามา
<laughs> ครับ ครับ ครับแล้วก็น้องหนึ่งหลีถังที่เป็นลูกศิษย์ของครูชลธีทั้ง3 คนครับ
ทั้ง 3คนเลยทีเดียวนะครับวันที่
ครับผม
ครูได้ เรียกว่า รับทั้ง3คนเป็นลูกศิษย์เนี่ยครูเป็นยังไงบ้างในความรู้สึก
ของ
ของทั้ง3คนเนี่ย
ทั้ง3คนนี้ก็ถือว่าโอเคก็เป็นดาวรุ่งเนาะ
เป็นดาวรุ่ง
ดาวรุ่งดวงใหม่ซึ่งเรามองเห็นการจรัสแสงของเขาว่าเขาเกิดแน่นอนอย่างอาร์มเนี่ยพอได้มาทำอัลบั้มปั๊บก็ได้เพลงครูชลธีหนึ่งเพลงคือรักไม่ลืม
อืม อ่าใช่
ฟัง สิฟังเพลงครูชลธีก็บอกเอ้ามีตังค์เท่าไหร่ก็มาให้
ทั้ง ใช่ อืม
เราพอครูเปิดโอกาสเรามีตังค์ให้เท่าไหร่ก็ให้เราก็ให้น้อยนะโดยนิสัยเรา
อ่า
<laughs> นะก็เนี่ย
เรางบน้อยเรางบน้อย
ความเมตตาจากครูชลธีก็มีแด่เราก็คือเรื่องนี้ฉะนั้นวันนี้ก็ไม่แปลกเลยที่เราต้องมาวันที่บอกว่าศูนย์รวมใจเนาะ
อืม ครับ
77 ปีของครูชลธีวันนี้ก็ได้มา
อืม
ก็ดีใจมาก
ครับ
ก็หวังว่าจะได้มี 78 79 90อะไรว่าไปนะ
อืม
คงไม่จบที่77มั้งก็ยังแข็งแรงอยู่เลย
ใช่แกบอกว่าจะอยู่อีกนานโอ้แกบอก
เตะปี๊ดยังดัง
ไม่มีโรคครูชลธีไม่มีโรคไม่เคยเจ็บป่วยใดๆเลย
ไม่มีโรคฮะ ครับผม ไม่เคยเจ็บป่วยใดๆไอสักแอ๊กไม่ได้ยินเลย
นะ นี่นะครับ
ที่สุดมาก
ครับก็เป็นหนึ่งในความประทับใจของผู้ที่ได้ร่วมงานกันกับครูชลธีธารทองนะครับครูเทียมชุติเดชทองอยู่ขอบคุณมากๆครับครูครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ข่าวลูกทุ่งช่วงนี้ครับอยู่กับพี่ต้อมเสรีรุ่งสว่างสวัสดีครับพี่ต้อม
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้วันเกิดครูด้วย
ครับผมก็
ครับ เป็นยังไงบ้าง
ปกติครูเขาจะไม่จัดใหญ่ขนาดนี้
ครับ
แต่ตอนนี้ อายุครบ
77 ปี
17 ปี
อ๋อ17
77 ปีนะครับเพราะว่าผมเองก็เหมือน
ฮะ
ลูกแท้ๆของแกเลยเพราะว่าเพลงที่ดังแต่ละเพลงเนี่ยก็มาจากครูชลธีธารทองทั้งสิ้น
ครับ
นะครับผมเองก็ เหมือนเป็นพ่อคนที่สองเดี๋ยวให้แจ้งเกิดเป็นเสรีรุ่งสว่างได้ก็เพราะครูชลธีธารทอง
ครับต้องบอกว่ามีเพลงที่ครูเขียนให้พี่ต้อมเนี่ยโด่งดังในอดีตหลายเพลงเลย สัก 2-3 เพลงที่พี่ต้อมคิดว่าแบบนี่คือเพลงที่เป็นแบบเพลงที่พี่ต้อมชอบมาก
ก็โดยมากนะครับเพลงของครูทั้งสิ้นที่ผมดัง
ฮะเทพธิดาพระสิ้น
เทพธิดาพระสิ้นเรียกพี่ได้ไหม จดหมายจากแม่หนุ่มทุ่งโกจมทอง กอดแก้จนAmazing ขีดหมายที่กิเลสอะไรดอกไม้ก้อนอิฐอะไรนี่เยอะแยะมากมาย
เป็นเพลงของครูชลทั้งนั้นเลย
ทั้งสิ้น
ครับ
ทั้งสิ้นทั้ง
ทำไมแบบว่าครูจึงแบบว่าเรียกว่าเขียนเพลงให้กับเสรีและดังทุกเพลงครับต้องถามในฐานะเป็นคนร้องหน่อย
เพราะว่าครูเนี่ยเขียนเพลงแล้วร้องง่าย
อ๋อเหรอฮะ
ร้องง่ายแล้วก็ถ้าหากว่าจับจุดถูกเนี่ย
ครับ
จะดังทันที นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขียนทำนองไทยเดิมเนี่ยสุดยอด ถือว่าสุดยอดของที่ตั้งแต่ตอนที่เคยร้องมาเนี่ย
ครับ
ของครูนี่สุดยอดมากๆ
แต่ว่าศิษย์แต่ละคนเนี่ย ครูชลธีบอกว่าจะต้องมีแก้วเสียงที่ฟังแล้วมีอนาคต
ครับ
เสียงของเสรีรุ่งสว่างครั้งแรกที่ไปร้องเพลงต่อหน้าครูที่ครูก่อนจะรับเป็นศิษย์เอกเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นพี่ต้อมร้องเพลงของใครครับ
ก็ร้องเพลงของสายัน
เพลง
รู้สึกจะเป็น หน้ากำพร้า
อ๋อหน้ากำพร้าไปเจอครูครั้งแรกเลยสั่นไหมถามจริงๆอ๋อไม่รู้จักเลย
ครับ ไม่ครับตอนนั้นไม่รู้จักท่านด้วย ไม่รู้จักท่าน
ฮะ
ก็เลย ทางบริษัทก็จัดมาให้
ครับ
ก็คือเอาครูชลธีมาเขียนให้ โดยตรงเลยนะฮะก็เลยเขาให้ครูชลธีได้ปั้นเลย
ครับ
ผมก็ นี่แหละครูชลธีธารทองพอร้องไปแล้วเนี่ยถึงได้รู้โอ้โห ท่านเขียนไม่ใช่ธรรมดา
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
นะครับนะครับนี่คือหนึ่งในความรู้สึกของศิษย์เอกนะครับพี่ต้อมเสรีรุ่งสว่างขอบคุณมากๆครับพี่ต้อมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับต้องขอขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนรายการนะครับนมเปรี้ยวบีทาเก้นอร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้นและก็รวมทั้งไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิตนะครับแล้วกลับมาติดตามรายการภาพพิเศษแบบนี้ได้นะครับในวาระโอกาสสำคัญต่อไปกับรายการข่าวลูกทุ่งสัญจรวันนี้ผมวัชรดุลพระประดับน้องน้อยสุภวรรณคำบุตรและทีมงานทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีครับ